ใครเคยสับสนบ้างว่าผมเราควรใช้ฟีโน่หรือว่าซึบากิกันแน่ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเส้นผมของเราเนี่ยจมน้ำลอยน้ำหรือว่าอยู่กลางน้ำมันบอกอะไรได้บ้าง วันนี้มีคำตอบค่ะ เพราะความพูนของเส้นผมคือหัวใจหลักในการเลือกทรีทเมนต์เลย Low porosity ผมลอยน้ำ ผมที่เกล็ดผมเรียงตัวแน่น ไม่ดูดน้ำง่าย ฟังดูดีใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันชุ่มชื่นยาก ผมแบบนี้จะแห้งช้า และไม่ค่อยรับโปรตีนหรือ moisture เข้าไปได้ง่ายๆ Medium porosity ผมอยู่กลางแก้ว แล้วค่อยๆจม เกล็ดผมเปิดนิดๆ แบบนี้ดีที่สุด ดูดซึมความชุ่มชื่นได้พอดี เส้นผมสุขภาพดี ทำสีก็รับทรีทเมนต์ดี High porosity ผมจมน้ำเลย ผมแบบนี้คือผมเสีย เกล็ดผมเปิดเยอะ ดูดน้ำไว แห้งก็ไวเหมือนกัน มักจะพันกันง่าย เสียความชุ่มชื่นเร็วสุดๆ ใครที่ผมจมน้ำ ผมเสียมากๆ ต้องใช้ฟีโน่เลย ทรีทเมนต์เข้มข้นจากชิเซโด เน้นฟื้นฟูผมเสียหนักโดยเฉพาะ ใช้แค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอ ข้อดีคือเห็นผลเร็ว แต่ข้อเสียคือถ้าใช้กับผมที่ไม่เสียมาก อาจจะรู้สึกว่าหนักผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผมลอยน้ำ ขาดโปรตีน ไม่มีความชุ่มชื่น ซึบากิเหมาะที่สุด เนื้อจะเบากว่า ซึมง่าย ไม่เหนียวผม ช่วยให้ผมเงา นุ่ม มีน้ำหนัก แต่ไม่ได้ฟื้นฟูลึกเท่าฟีโน่นะคะ ถ้าใช้ฟีโน่แล้วผมก็นุ่มลื่นดี แต่ไม่ได้รู้สึกว่าหนักผมอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าวันไหนอยากได้อะไรแบบเบาๆ ไม่ต้องล้างออกเยอะเนี่ย ก็เลือกซึบากิเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครลองใช้อันไหนแล้วได้ผลยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับทริคดีๆอีกเพียบเลย ว่าแล้วก็ขอตัวไปหมักผมต่อก่อนนะคะ